คาดหวังว่าจะได้เหรียญอะไรฮะ
ไม่ได้เหรียญ
ไม่ได้เหรียญ เอ้าทำไมไม่สู้เลยฮะเอาเอาเหรียญเหรียญทองไหมฮะ เอาเหรียญทองไหม ฮะ
ก็อยากเอาแต่ทำไม่ได้หรอก
ไหวไหมไม่เอาเหรอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่แอนค่ะ
น้องกาย
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนน้องเกดค่ะ
อ่าวัน ยังไงคะ น้องเกียนน้องเกสนะฮะวันนี้มาทำอะไรกันฮะ
ใช่ วันนี้โรงเรียนเกตมีกีฬาสีค่ะ Sport Day Sport
โอ้โห โอ้อยู่สีอะไรครับไม่ต้องทายดีกว่าค่ะนี่นี่นี่ใส่มาเชียร์เต็มที่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กางเกงในยังสีเขียวเลยนะคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเอาหมายถึงไม่ใส่กางเกงในมาเหรอ
บ้า ไม่มีไง
ไม่มีไม่มีกางเกงใน
คือไม่มีกางเกงในสีเขียว
อ๋ออ๋อไม่มีอ๋อถ้ามีก็คือ
ก็ใส่
<laughs> ขนาดนั้นอ่ะวันนี้มันจะมาเชียร์กีฬาน้องเกรซกันเหรอ
อ่ะ ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าเขาแข่งถึงสามกีฬา
เฮ้ยสามกีฬาเลยเหรอฮะ
มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ฮะโอเค
ไม่เห็นมีซ้อมเลยเลย
แล้วนักกีฬาอยู่ไหนแล้วคะเนี่ย
เขารวมตัวกันอยู่ที่สนามข้างบนแล้วค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่า
อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะไปค่ะ กายว่าไงครับกาย
เจเดินไปตรงนู้น
เจ้เหรอ
เจเดินไปตรงนู้น
เจ้เดินไปตรงนู้นแล้วเหรอครับอ๋อนักกีฬาเหรอครับ
เห็นเดินผ่าน เห็นเดินผ่าน
อ๋อ ไหนไหนไหนมาม่าลูกอยู่ไหนคะ ไม่เห็นนะ มาม่าค่ะนกกระจอกแตกรังเหรอฮะ
รังใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
ฮะ รังใหญ่เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยอะไรฮะโอ้ยโอ้ย
เสียงดัง
อะไรฮะมีเกมด้วยฮะมีเกมฮะ สาวน้อยตกน้ำฮะ
เกมสาว สาวน้อยตกน้ำ
ไม่เห็นมีสาวน้อยเลยฮะมีแต่
นี่หนุ่มๆ
หนุ่มๆอันนี้ทำอะไรปลาเลยเหรอฮะ มาม่าขาเขาอะเขาขาดนาง สาวน้อยอยู่ฮะปะ
วันนี้ไม่พร้อมนะไม่ได้พกชุดอะไรมาเลย
ไม่หรอ เก๊กายรู้จักไหมสาวน้อยตกน้ำอืม
แม่นมากอ่ะขนาดแบบแป้นก็ไม่ได้ใหญ่นะ
แป้นมากเลย เออแป้นนิดเดียวเองนะ ครับ ฝั่งนี้ฮะ แข่งกีฬาแบดมินตันกันอยู่นะนี่อันนี้มินบิวแบดมินตัน
หน่อยเนาะน่าจะเป็นมัธยมปลายหรือแบบเกรดสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็แข่งแบดกันนะ
เออ
โอ้นี่นะพ่ออินลงนะพ่ออินชนะเลิศค่ะจะบอกให้
ไปลงไหม
ฮะไม่ไหวอ่ะส่วนด้านนี้นะเป็น footrace and futsal แล้วก็ swimming อ่า นี่ก็เตะบอลกันอยู่ค่ะการแข่งขันฟุตบอล อะไรนะ
คือลานวิ่งก็อยู่นี่ว่ายน้ำก็อยู่ตรงนู้นแต่ว่าไม่รู้ว่าเกตแข่งอะไรอยู่นี่ดิ
อ๋อ ขึ้นไปดูสิกาย
กลัวพลาดจังเลย
ไปสอดแนมดูสิสระว่ายน้ำตรงไปทางนี้มีเจ้เจ้ไหม แล้วมาบอกนะ มีไหมไม่มีเหรอ ไปทางนู้นลูกกายอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเตะบอลกับเขาอ่ะ อ่าเจอนักกีฬาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกด
สวัสดีค่ะ
หนูลงแข่งไหมยังคะ ฮะ
ยังไม่ได้แข่ง
แล้วหนูจะแข่งอะไรคะ
วิ่ง
ฮะ
วิ่งแล้วก็ว่ายน้ำแล้ว
วิ่งเหรอคะ อันนี้เป็นกีฬาแรกที่จะลงแข่งเหรอคะ วิ่งอะไรคะ
วิ่งแข่ง
ฮะ
วิ่งแข่ง
วิ่งแข่งหนูอยู่สีเขียวเหรอคะ อ๋อ อะไรกัน เจียวจ้าวกันใหญ่เลยอ่าเจียวจ้าวเลยหวังว่าจะได้เหรียญอะไรคะ
ไม่ได้เหรียญ
ไม่ได้เหรียญเอาทำไมไม่สู้เลยอะเอาเอาเหรียญเหรียญทองไหมคะ เอาเหรียญทองไหม ฮะ
ก็อยากเอาแต่ทำไม่ได้หรอก
ไหวไหมไม่เอาเหรอ กายครับกายว่าเจ้จะได้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเหรอครับที่หนึ่งจากท้ายเหรอครับ ฮะ ที่หนึ่งเหรอ
กายก็ใส่เสื้อ
<laughs> มาม่าว่าจะชนะไหม
มามาว่า
มันไม่รู้ว่าเขาแข่งเดี่ยวหรือแข่งทีมนะถ้าแข่งเดี่ยวเฮ้ยลูกเราวิ่งเร็วนะเออจังหวะจังหวะโกยอ้าวนี่ลูกเราเก่งนะ
อย่าล้มแล้วกันเกสนี่ชอบล้ม
ฮะ อ๋อนี่สีชมพูอ่ะแข่งขันอยู่ อ๋อกรีนโซนะคะ มาแล้วค่ะ โอ้โห นักกีฬา อ๋อ
เกสสู้สู้เอ้าเกสสู้ตาย
มาม้ามาม้าเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลย
เล่นไม่เป็นค่ะ
อ่า มาแล้วเตรียมตัวฮะ อ๋อ โอ้ยเกณฑ์สู้ๆเกณฑ์สู้ๆโอ้ โอ้ที่สองอ่ะที่สองเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้ โอ้ดำอยู่ดำอยู่เร็ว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  โอ้ อีกรอบหนึ่ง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  เอาเร็ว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 
ไม่ได้อ่ะ อุตส่าห์ดีใจดำไปแล้วนะ
มัวมัวมัวแต่มัวแต่ลังเลว่าจะวิ่งกลับไหม
เกียนแผ่ว
สรุปได้ที่สองเหรอ สรุปได้กี่เท่าไหร่
สรุปได้ไหมไม่ได้
ที่สองหนูไปอยู่ตรงนู้นทำไมล่ะลูก
ถ้าทำไมทำวิดีโออ่ะ
<laughs> ฮะ เอาทำไมอะคะทำไม่ได้อะคะพูดภาษาอังกฤษสิ
ไม่
<laughs>
เก๊
กี้นำมาตอนแรกนี่คะ แล้วหนูลังเลเหรอไม่รู้ว่าอยู่ยังไงใช่ไหม เออเลยได้ที่เท่าไหร่สรุปแล้ว
สอง
ที่สองอ่าไม่เป็นไรอ่ะ อย่างนี้หนูก็ไม่ได้เป็นตัวแทนแข่งประจำสีใช่ไหม
เลย เย้
ใช่ป่ะ
หนูไม่ต้องแข่งกับ เฮ้ยแต่ว่าถ้า
<laughs> อะไรยังไง ฮะ
อืมคนนี้น่าจะต้องแข่งกับเจสซี่เพราะเจสซี่ได้ที่หนึ่ง
อ๋อโอเคอ่ะอยู่เชียร์เพื่อนนะคะ อันนี้เป็น
เป็นเกมนะคะเสียตังค์ยี่สิบบาท
เอ่อปลาให้คุณครูตกน้ำอ่าตาน้องเกดแล้วค่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> อ่า อ่า แขนมานานแล้วเกตบอก เอาเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนคุณครูเหรอ แขนคุณครูมานานแล้ววันนี้ได้ โอกาส โอ้นิดเดียว โอ้นิดเดียว โอ้ย อ้า อดแก้แค้นเลยนะ อ่ากีฬาต่อไปแข่งอะไรคะ
ว่ายน้ำหนูยังไม่ได้ลงชื่อสักคำหนึ่ง
เออ อ้าวแล้วหนูมั่นใจไหมคะเนี่ย วันนี้ไม่มีหางนางเงือกจะชนะไหมคะเนี่ย
แพ้แน่นอนบอกเลย
ใช่
คือว่ายท่าปกติไม่เป็นแล้วเนี่ยว่ายเป็นแต่ท่านางเงือก
อ่ะ อ่ะมาเชียร์น้องเกรซกันดีกว่ากับกีฬาว่ายน้ำค่ะ นักกีฬาค่ะ อ่าน้องเกรซได้ลงแข่งแล้วนะตอนนี้ อ่า เกรซสู้ๆเกรซสู้ๆเกรซเกรซแกะอายเร็วเชียร์เร็วลูก เจที่สองเจเจอยู่ที่สองอู้จะแซงได้ไหม โอ้ เกรซเอ็นว่ายเร็วจังเลย อ่า โอ้ระวังโดนเตะค่ะ โอ้โหชนะแล้วเย้ อ่าได้ที่สอง
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
เจ็บ
เป็นไงกันบ้างสาว
ไม่ชอบว่ายน้ำมาไม่ทันโชว์ โชว์ตั้งสี่ชุด
สนุกไหม
มาเขาเต้น
สนุกมากสรุปหนูได้เหรียญอะไรบ้างไหม ไม่เป็นไรปีหน้าแก้ตัวใหม่โอเคปะอ่าวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย